สวัสดีค่ะนะคะคุณผู้ชมนะคะเราก็มาตามต่อหวยลาวพัฒนานะคะคุณผู้ชมงวดวันที่17นะคะ วันที่16ก็ออกไปแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะมาตามต่อเซียนใบ้เพิ่นกำลังคำนวณสูตรหวยเพิ่นนะคะ เมื่อรัฐบาลเพิ่นก็เข้าเด้อนะคะคุณผู้ชมเขาเด่นเปียด เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชมเพิ่นคำนวณก่อนทั้งสองหวยนะคะเพิ่น คำนวณอะไร เดี๋ยว รอเซียนสักครู่เนาะนะคะคุณผู้ชมเอาตามต่อนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมเนาะเหมือนวันที่15ที่ผ่านมาเพิ่นให้เด่นหารอง6นะคะ แต่ว่าเขา58เนี่ย โอ้นะคะ สำหรับตัวเลขงวดนี่ค่ะก็รุ่นต่อนะคะงวดวันที่10อันนี้ วันนี้มาเนี่ยเห็นว่าวันที่17เลขเด่นเซียนเพิ่นเขานะคะคุณผู้ชมมันให้หาเปียดออกหาเก่าเพิ่นเจาะมากนะคะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเขาก็มาตามต่อเนาะนะคะ ส่วน เอาใบเก่าเพิ่นออกเนาะนะคะ โอ้ยนะคะผู้ชมของคุยเอาค่ะถอดเสี้ยนรถนะคะ นะคะคุณผู้ชมตาม เสี้ยนเพิ่นนะคะ เอา เบิ่งเลขเล่นอันเลขเด่นเซียนเพิ่นเนาะนะคะคุณผู้ชม เด่น7รอง8นะคะ งวดนี้เด่น7รอง8เด้อนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เด่นหาเนาะนะคะ ชื่นชอบของเซียนใบ้เพิ่นนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะท่านผู้ชมเซียนมาเพิ่นก็มั่นใจคือเก่าเด้อนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดวันที่17นะคะ ตัวเลขเด่นเลขวินของเซียนเนาะนะคะ เนี่ย เซียนบ่นี่บ่นี่บ่ฟังดูสิ <laughs> โอ้นะคะท่านผู้ชม เด่น7กับ8นะคะสำหรับเลขของเซียน ใบนะคะงวดนี้นะคะท่านผู้ชม นะคะ เดี๋ยวแอดมินก็จะมา ทบทวนตัวเลขให้อีกทีนึงนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขของเซียนนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม เด่นสุดๆนะคะที่เซียนเพิ่นวงกลมให้เนาะนะคะ นะคะท่านผู้ชมเขาก็มาทบทวนตัวเลขของเซียนกันนะคะท่านผู้ชม เด่น7รอง8นะคะ73 74นะคะสำหรับตัวเลข7เนาะนะคะ ส่วนตัวรอง83 84นะคะ ส่วนตัวเลข3ตัวของเซียนเพิ่น6 7 8 8 7 4นะคะ4 6 3นะคะ6 7 8 7 2ตัวบนนะคะสุด2ตัวบน4 6 ชุด4ตัวนะคะ8 6 7 4นะคะเด่นสุดๆก็คือ74นะคะที่เซียนเพิ่นอัน ปากกาสีเขียวๆนะคะไปไปเนาะนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะคะ ก็เป็นแนวทางของเลขเซียน ส่วนมากเลขเซียนเพิ่นนี่เขาเลขเด่นตลอดนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเพิ่นจับ2ตัว ถ้าเป็นเพิ่นจับลงไปประมาณจักหาตัวหรือว่าจักก็น่าจะเข้าก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ถือว่าเข้าเนาะนะคะท่านผู้ชมนะคะสำหรับเลข ตัวเลข ส่วนชุด2ตัวล่างเพิ่นได้86กับ36นะคะ นี่ เดี๋ยวจะเห็นท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้แล้วนะคะสำหรับเป็นตัวเลข เด่น7รอง8นะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขของเซียนใบ้ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางสำหรับตัวเลข3ตัวนะคะ463นะคะ สำหรับปากกา8 โอ้6 7 8นะคะ8 7 4นะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมเนาะ เอาก็ แคปหน้าจอไว้นะคะ เวลาวันที่17ตรงกับวันพุธนะคะ เด่น7รอง8ก็ท่านผู้ชม ที่เซียนเพิ่นกากบาลไทยนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะตัวเด่นของเพิ่นเท่ากับเจาะก็ได้นะคะ7 8 8 7 6 7 8 3ตัวนะคะท่านผู้ชมเนาะอาจจะเป็นตัวเลขถ้าเกิดงวดนี้เขา3ตัวแตกก็ได้นะคะท่านผู้ชมชุด4ตัวเซียนมันให้8 6 7 4นะคะ เด่นนะคะตัวเด่นสุดๆ463นะคะ46 74นะคะ โอ้เพิ่นงานไปนะคะท่านผู้ชมนะคะเพิ่นบอกว่างวดนี้8มาว่าซั่น เด่น8นะคะ นี่ยังอีกบ่นี่ โอ้นี่บ่8นะคะเอา แล้วก็เอา83 84นะคะท่านผู้ชม นะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ต่องวดนะคะท่านผู้ชม แนวทางของเซียนใบ้นะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์แอดมินนำเลยเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนำเลยนะคะ แล้วก็ เซียนพันไว้เอานะคะค่ะโอเค นะคะ เฮงๆปังๆรวยๆคือเก่านะคะ